สวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วอ่าให้เรามาร่วมร,ร้องเพลงนมัธก,การพระเจ้า,ขอ,า,จาจของเราในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของเราอ่าก่อนอื่นก่อนที่จะเราจะนมันสก,การพระเจ้าเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อนครับต้องอธิษฐานก่อนอ่าต้องเราต้องอธิษฐานก่อนให้เราหลับตาลงทุกคนหลับตาครับแล้วมาอธิษฐานร่วมกัน ก้แต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยในชีวิตของเราแล่ว่าเด็กๆทุกคนนั้นขอได้รับการไป็พรที่มาจากพระเจ้าแล้เด็กทุกคนนั้นก็ได้มาสักการพระเจ้าด้วยจุดใจของเด็กๆเลยแลวขอได้รับพรที่มาจากพระองค์ด้วยที่เราจะมาร้องมาสัการพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เราขอบคุณพระเจ้าอย่างนี้พนันเลยพระเจ้าอาเมนอ่าเห็นเราลงร้องเพลงกันเลยเป็นสิบประวันพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่มากๆแห้สิบประวันก็เทียบพระเจ้าของเราไม่ได้เอามาเลย ¡Gracias! เพลงต่อไปเพลงนี้เกี่ยวกับการอธิษฐานกับพระเจ้าให้เราเน้นก็นึกถึงพระเจ้าแล้วก็ร้องเพลงนี้ออกมาจากหัวใจของเราทำอ,อธิษฐาน

i เรื่องราวในพระพีพระครรของพระเจ้า pues น mm ั้นให้เราร่วมใจกันอธิานก่อนะครับขอให้เด็กๆทุกคนหลับตาทางนหลับตาขราแต่พระเจ้าเราขอคุณโปร่งสำหรับการนมัสการพระเจ้าที่เด็กๆทุกคนแล้วก็ผู้รอยที่ได้นมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตทุกสิ่งทุกอย่างมอบถวายแด่พระองค์นะอธิษฐานอธิษฐานทุกอย่างก็ขอพระเจ้านำเราให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าที่จะไม่ออกจากทางของพระเจ้าไม่หลงไปจากทางของพระเจ้าเลย ขอเจ้าทรงนทั้งเด็กๆทุกคนที่ได้รับการอวยพรแล้วพอในการเรียนรวีในช่วงเวลาต่อไปเราขอพระเจ้าทรงนำเด็กๆด้วยเราขอบคุณพระเจา้าในางใพระนามพระเยซูคริสต์เจา้าอเมนช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องราวว่าราเอาว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในตอนนี้ในวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันนะครับก็เกี่ยวกับเป็นบทเรียนที่เกี่ยวกับคนนี้คือล้านชายของเปาโลนั่นเอง,เอ,งอยู่ในกิจการบทที่ย1 ข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบหกแล้วก็บทที่ยี่สิบสามข้อที่หกถึงยี่สิบสี่อ่านี่คือเรื่องราวในพระวิถีใหม่ที่อยู่ในระดับกิจการนะครับเป็นบทเรื่องที่เกี่ยวกับรันชยัยบอลโรมให้เราไปดูความเป็นมาก่อนไหมอ่าความเป็นมานี้ในเรื่องนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับผู้นำศาสนาบางคนที่โกโรธแค้นบอลโรมมากอ่าเพราะเขาคิดว่าบอลโรมนี่ไม่เชื่อฟังเลยเขาก็เลยพิดว่าบอลโรมนำคนต่างชาติเข้ามาในพระวิหาร อ่าล้วในสมัยนั้นน่ะคนนับคนที่นับถือศาสนายิวเนี่ยเขาจะไม่ยอมพบหาสมาคมกับคนต่างชาติเลยเพราะอะไรนะครับคนดูเหมือนว่าเขาก็เจิอจริงไม่น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกแต่ถ้าเราดูประวัติแล้วของชนชาติยิวเนี่ยก็จะทําให้เรามีความคิดและความเข้าใจของเขาดีมากขึ้นอ่าให้เรามาดูก่อนว่าในวามทีเดิมมันกล่าวว่าอย่างไรสำหรับชนชาติยิว ในบานีนั้นองว่าเรื่อคือว่าเมื่อคนยิวเริ่มคบหาหรือแต่งงานกับคนต่างชาติบวกคนต่างชาติเนี่ยก็จะชักชวนให้พวกยิวําไห้กลับไหว้ลูกกรลบเหมือนคนต่างชาติเมื่อพวกยิวไปนมันสการลูกกรลบพวกเขาก็กําลังทําผิดคําั่งหนึ่งข้อในบรรดาติลปการมีใครรูไ้ไหมครับว่าบรรดาข้อน,นั้นคืออะไรมีใครบ้างยกมือขึ้นมีใคร,ร,รคบ้างอ้าวช่ญกระอบเชิญกตอบมีใครบ้างบรรดา ข้อแรกที่พระเจ้าบัญญัติไว้คือคือคืออะไรอ่าเป็นบัญญัติข้อแรกเลยคืออย่ามีพระเจ้าอื่นต่อหน้าเราหรืออย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากพระเจ้าพระยาเวของเราอ่านี่อยองคพระยอบที่ยี่สิบข้อสามนะครับแล้วเวลาใดที่ชนชาติยูไม่เชื่อฟังแล้วก็ห้ามังตัญญของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็จะอนุญาตให้ศัตรูเนี่ยรบชนะและทำลายประเทศของชาวยิอ่าเมื่อ พวกขาอแพ้เนี่ยวพวกเขาก็จัดสำนึกผิดแต่ไม่ไนพวกเขาก็จะกลับมาไห้รูกคบีอีกโอเหตุการณ์นี้ก็เป็นอย่างนี้วนไปวนมาวนไปวนมาครั้งแล้วครั้งเล่านี่เป็นไงว่าทำไมพวกยวจึงไม่ยอมให้คนวต่างชาติเข้าไปในพระวิหารอาชาวต่างชาติก็จะเข้าไปได้เพียงแค่นอกพระวิหารเท่านั้นชาวต่างชาติไม่ได้รับการเรียนการสอนเรื่องธรรมัญญิของเหมือนกับชาวยูคือธรรมัญญิข,ของพระเจ้า ดังนั้นเขาจึงไม่เศราไม่ทราบแล้วก็ไม่เข้าใจเลยว่าการเอาไว้รูปพรพนั้นเป็นความผิดบาปหรอเออพวาเขารู้ว่าพระเจ้ารู้เรื่องพระเจ้าเพียงเล็กน้อยเท่ั้นพระเจ้าทรงเรียกเปาโลให้เป็นมิชลีอยาไปสั่งสอนคนต่างชาติเพื่อเขาจะได้รับความรอดและเชื่อในพระเยซูคริสต์นี่คืองานของอาจักรเปาโลวันหนึ่งเปาโลได้เข้าไปในมัสการพระเจ้าร่วมกับคนยิวในพระวิหารกรุงเยรูซาเล็ม มีคนยิวที่ไม่เชื่อพระเยซูเอนฟโรและจำ่ันได้พวกเขาจึงพูดต่อกันว่าเอ้ยเราลองคนต่างชาติเข้ามาในพระวิหารฉันได้โอ้เจย้ยที่มานวสัสก,การมได้ยินข่าวนี้ก็โกรธมากกดแคนจึววิ่งไงวิ่งไปไม่ไหวลัาเอโรล่ามาในพระวิหารแล้ิดประตูเสียและพวกที่กดแคนก็ทุบตีทุบตีตึ๊บมุดโอทุตีอย่างไม่ปราณีเลยอ่านัน ทหารโรมันไม่เข้ามาช่วยเนี่ยโอ้จามโรคงไม่เห็นอะไรเลยอ๋อแต่วันนี้คือทหารโรมันมาแล้วมันช่วยจาโรแล้วก็ได้จับกลุ่มโามบโรนั่นแหลอาจารย์จาโรเนี่ยไปที่กรมทหารที่ชื่อแอนโทเ้นียซึ่งอยู่ทางกับทำแผนผู้วิหารนะครับบางทีมีการตระทนทางการชาวยิวพวกทหารโรมันเนี่ยจึงต้องตั้งกรมทหารมาที่นี่เพื่อรักษาความสงบผู้บัญชาการทหารไม่เข้าใจว่าทำไมพวกจีนถึงกดแคบจามบโร มันรุ่งขึ้นจึงนำจึงถูกนำไปที่สภาเพ,พื่อสอบสวนก็คือจามเปโอลูนั่เองอ่าแลา้วสมาชิกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นฟาลิสีในครึ่งหนึ่งก็เป็นสานดุสีอ่านี่คือฟาลิสีนี่คือสานดุสีนะครับขณะที่สอบสวนเปาโอลูปลระการสองฝ่ายก็ขัดแย้งก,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 กันเองขัดแย้งกันเองพวกฟาลิสีคิดว่าควรจะป,ปลอ่อยเปาโลูไปในขณะที่พวกซาดูสีมองไม่เห็นด้วย คค่ว่ารเนี่ยควรถูกที่ภาษาตัดสินได้ถึงตายเมื่อมีความขัดแย้งมากขึ้นนะครับก็มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงในยุทธการมันจึงจับนารับโโรแล้วก็ออกไปจากคนนั้น็นว่าจะถูกฉีดเป็นจริงๆก็คือว่าไม่รู้ว่าเอ้ยก็จะยุบกล่าเปโโรนี่เรื่องเลยแน่เปโโรนั้นก็ถูกนําไปขังไว้ในกองทหารโรมันเหมือนเดิมวันรุ่งขึ้นก็มีกูดโกรแทนเปโโรเป็นพิเศษเลยมาหลายคนมาชุนกัน ประมาณิบคนโอ้พวกเขาได้ช่วยบาดแผลแล้วก็ให้คำปฏิญาณมากถ้าเราดูต่อไปรู้ไหมว่าพวกเขาให้คำปฏิญาณว่าอะไรเด็กๆรู้ไหมเคยอา่านผ่าวมั้งนเอ๊อา่านพระบในบทนี้้วนะในเขาปฏิญาณว่าอะไรนะเขาจะปฏิญาณว่าอะไรพวกเขาบอกว่าจะไม่ดื่มไม่กินอะไรจนกว่าเปาโลเปาโลจะถูกฆ่าตายโอ้ ไม่ถืไม่เกี่ไรจังหวะปอโลจะถูกฆ่าตายเพวาเขา่ด้คิดหาทางจะฆ่าปอโลโดยไปหาผูน้นั้นปอลอีกขอนำปอโลมาที่สภาแลวบอกว่าผู้จัดการทางโมันต้องการจะสอบสวนปอโลอีกครั้งหนึ่งขณะที่กำลังนำตัวปอโลไปนั้นพวกเขาจะซุ่มดักแล้วก็ฆ่าปอลโลเสียกลางทางและตอนนี้คือช็อตเดืดเ,เป็นโไฮไลท์เลยที่วันนี้ที่เราจะมาสอนกันนั่นคือว่าล้านชาของปอโลแอบได้ยินเรื่องแผนการน,นี้ สมมติว่าเด็กๆไปร้านชายจัมโบโลนั้นถ้าได้มีเหตุการณ์นี้เราจะทำยังไงเราจะทำงี่ติ๊กตักติ๊กตักจะทำยังไงครับอุย้ยได้มีเหตุการณ์นี้แล้วเฮ้ยมีคนจะดักฆ่าฆ่าจัมโบลเราจะทำยังไงครับหรือไม่ว่าร้านชายาชจัมโบโลทำอย่างไรก็ทำอย่างนี้ร้านชาจัมโบลรีบไปหานุ่มของเขาที่คุกเลยก็คือไปบอกคารายนั้นบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนมาดักฆ่านะ แล้วเราไม่ได้ยินแผนการกอะไรจึงรเรกเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาบอกว่าน้ำในคนนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ไปบอกผู้บัญชาการให้ทราบอาจารย์เราจึงถูกนําไปาผู้บัญชาการเราเล่าเรื่องทั้งหมดเลยผู้บัญชา,าบอกว่านั้นอย่าเอาใครกับเรื่องนี้ในเรื่องนี้ให้เก็บเป็นความลับผู้บัญชาการได้สั่งนายทหารสองคนให้นำคนทหารไป200รรสองร้อยนายทหารเราอีกสองร้อยนายหาไม้เจ็ดสิบนาย เตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปซิซา,าริยาในเวลาสามทุ่มและให้เตรียมม้าให้ปอลโล่ขีเพื่อป้องกันให้เขาปลอดภัยจนถึงผู้ว่าราชการเมืองเฟริกผู้ว่าราชการอะโรมันรู้ว่าพวกยูสิตคนเนี่ยไม่ชอบจามปอลโลเลยนั่นจะไม่กล้าทำร้ายที่ยูสิตคนที่ไม่ชอบจามปอลโลยจะไม่กล้าทำร้ายที่ซิซาริยาเพราะปอลโล่ได้รับการคุ้มกันจากทหารโรมันสี่ร้อยเจ็ดสิบคนปอลโลรอดชีวิตได้เพราะความกล้าหาญ แล้วความฉลาดของล้านชายของเขาโอ้นี่คือไฮไลท์ของเราเลยว่าการกระทำของล้านชายคำถามครับการกระทำของล้านชายของจามรโลเนียช่วยชีวิตจามรโลอย่างไรลองคิดสิเอช่วยชีวิตยังไงนะการกระทำที่ได้ได้ยินคนเล่าไห้ฟังมาโอด้กิเขาบอกว่าจะจะับค่าจามโรนรีบวิ่งไปบอกเลยทำให้าจามโรยังไงครับความกล้าหาญของล้านชายของจามรโลเนีย ทำให้จำราโลออกจากคุณซิน,นสเลมโดยปลอดภัยทำไมอย่างนั้นนะครับจำปเโาคงไม่มีโอกาสเขียนหนังสือหลายๆเล่นในพะคัมภีรเมื่อเราเนคนหนึ่งกำลังทำร้ายคนหนึ่งเราต้องบอกความจริงว่าใครเป็นคนทำร้ายใครโดยไม่เข้าข้างคนหนึ่งคนใดเพื่อหวังจะได้ความเป็นความชอบแต่ให้ทำดีเพราะเราเป็นคนของพระเจ้าพระองค์ทรงต้องการให้เราพูดความจริงเพื่อช่วยเหลือคนอื่น จงพูดความจริงแก่กันและกันในเสรีขัยาบทที่แปดข้อที่หกก็ได้กล่าวไว้การพูดความจริงนนั้เป็นพลังในการเป็นพยายามเพื่อวิดถ้าเราเป็นคนพูดความจริงคนก็จะเชื่อฟังและนับถือและเป็นโอกาสที่จะนำคนอื่นมาถึงความรอดได้อธิษฐานที่จห้พระเจ้าทรงช่วยทุกคนให้มีความกล้าที่จะพูดความจริงให้เรามีความกล้าขอขอพระเจ้าที่จะนาเด็กๆทุกๆคนนะครับที่เราจะมีความกล้าในการพูดความจริงเมื่อได้ยินสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง เราต้องกล้าพูดความจริงขึ้นมาใน,ในบทเรียนนี้หลานชายนารโลนั้นก็ได้สอนเราว่าเวลาจะเกิดขึ้นเราจะจึงอาในความจริงล้วพูดกล่าวเรื่องความจริงให้เรามีความกล้าหาญเราจะไม่กลัวในเมื่อเราพูดความจริงแล้วเราจะไม่กลัวอ้าเรามาขอบคุณพระเจ้ากัน,นะครับให้เราอธิษฐานที่ขอพระเจ้าช่วยเรามีความกล้าอ,าองังกฤษรเตนอธิาครับลับตาครับผมครับตา พระเจ้าครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวของหลานชายของจามโบโลที่มีความกล้าหาญในการที่จะบอกออกสิ่งที่ถูกต้องให้กับจบามโบโลและได้ช่วยชีวิตจามโบโลได้รอดที่ได้ช่วยชีวิตไม่ถูกฆ่าการทางก็ขอพระเจ้าตรงน้ำตาเล็กๆทุกคนเช่นกันที่จะมีความกล้าหาญมีความฉลาดหลักแหลมเหมือนที่หลานชายจามโบโลได้เป็นนั้นที่พวกเจะกล้าพูดความจริงที่ว่าจะมีความจริงจนกระทั่งไปถึงการพูดในเรื่องราวของพระเยซูคริส ที่จะเป็นเปย,ยังถึงพระเยซูคิต์ในการรู้ความจริงเราบอกคุณพเจ้าขอฝากเลยทุกคนไม่นดินสตรรคของององยยธิษฐานในพระนาเมียพรเจ้าอาเมน